ครับสวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับวันนี้ <laughs> โอมาช้าหน่อยนึงเซียนนุหมานไปแล้ว1เต็ม เจ้าหลิวเหมือนเดิมว่าจะไม่เอามาเอามาจนได้วะ
มันมีตัวเล่นนะ
<laughs> มันมีตัวเล่น
ว่าจะเอาไอ้สามมาโอ้
เซียนวัดเอาตัวไหนมา
มานะ
มานะเซียนนุให้เล่นให้ไปเล่นเนาะ
มานก
ลืมเศร้ากลับไปเอาเศร้าอีกโอ้ยว่าหลังมันทำไมเบาๆ นะรอชมเขาจะมีกี่แต้มวันนี้แต่รูป1แต้มละ กี่โมง6 โมงกว่า
นกขน 12 เส้นเลยเนี่ย
ๆนู่นนกเยอะนะครับ เราชมครับ12เส้นไม่รู้เสียงไหนใช่ไหมเข้ามาติดเลย แม้ผมมาไม่รู้ผมใส่ซ้ำเซียนนุอีกดีมันมีมดเลยเอาออก
ครูมันอยู่ครับ มันครูอยู่ไหน
โอ้นกอะ นู่นเยอะ เอารอชมครับ เอาครับนกเซียนวัดครับเหยียบไม่ลั่นครับ
บอกว่านบอกว่านกระแทกใส่กระแทกใส่แล้ว
เหยียบไม่ลั่นครับผมเดินอยู่บนคอนนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
กระแทกกระโดด เป็นบอกว่า
โอ้โหเดินไปเดินมาเลยนะครับ
กระแทก
นี่
เออ
พเนียดไม่ลั่นนะครับ
บอกว่านกระแทกใส่กระแทกกระโดดสูงๆไง
เอารอชมครับ เอาละครับเข้าเจ้าจี๊ดจ๊าดแล้วครับ เหยียบของเซียนวัด2ทีไม่ลั่นใช่ไหมเซียนนุ
หัวลั่นพะเนียดตะข่ายเกาะ บ่รู้มันวางยังไง
เฮ้ย โอ้เดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนู้นครับนกมึนครับป่านี้
เสียงบดีตัวนี้เนาะ
มาพี่นกมาฝั่งนี้ รอสมน้ำหน้ามันดิ ใส่คอนเดิมนั่นแหละ อยู่ฝั่งนี้อยู่
เดี๋ยวมันก็ไปเหยียบเหมือนเดิมเลย
เอาเซียนนุจะดูหน้าตามันนี่
อ้าวพะเนียดลั่น2ทีแล้ว วัด
อย่าดังอย่าดัง เอา จิตจัดคูแล้วครับ โอ้เสียงพอได้อยู่
โอ้โหได้เรื่อง
เอาให้มันชมหน้าตามันหน่อย อ้าว เรียบร้อยแล้วเจ้าจี๊ดจ๊าดแล้วครับผม <laughs> เซียนนุไปไหนอะให้เซียนนุไปปลดสิ <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะไปเอาลงไว้ชมลายนะครับเรียบร้อยแล้วหมานครับวันนี้หมานกันทั่วหน้าเหลือตัวนี้ครับพะเนียดเนาะเป็นที่พะเนียดเนาะเซียนวัด
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวรอชมลายตัว
อันนี้เวิร์ก
เจ้าจี๊ดจ๊าดครับ ครับตัวนี้ไม่ถึง20 นาทีนะครับเอามาใส่แทนเซียนวัดครับพะเนียดไม่สมประกอบนะครับ เรียบร้อยแล้วเจ้าจี๊ดจ๊าดจัดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวลงมาชมลายครับ นี่นะครับตัวนี้เรียกคำคู่คำครับเสียงก็ พอใช้ได้ตัวนี้โอ้โหคารมนะครับ <laughs> ตัวผู้ครับโอ้โหแข้งแตกดีจังครับ นี่ครับเจ้าจี๊ดจ๊าด มาเล่นครับดูครับดูลายครับ <laughs> โอ้ดินอยู่ครับยังไม่คุ้นนะโอเคครับมานะครับ แต้มแรกครับแต้มแรก เดี๋ยวรอชมครับว่าวันนี้จะกี่แต้มนะครับ เอาครับจะจี๊ดจ๊าดจัดเต็ม2ครับขึ้นไปพอประมาณกี่นาทีเซียนนุประมาณ10นาทีได้ไหม มาถึง10นาทีเนาะ โดดใส่ค้อนเลย <laughs> ไม่รู้เสียงไหนอีกเอ้า เดี๋ยวรอชมนู่นมาอีกตัวหนึ่ง จี๊ดจ๊าดครับสายหมาน <laughs> รอชมครับ ครับใคร ดูครับดิ้นพับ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 เลยไม่พอ10นาทีผมเดินไปคุยแป๊บนึงแล้วก็กลับ ยังไม่ทันนั่นเลยครับโดดเข้ามาร่วมเลยครับมันห่วงต้นพอดี นี่ครับ จี๊ดจ๊าดของเรา จัดแล้วเข้า2ตัว โดดมาใส่คอนครับไม่มีกิ่งพักครับ โอเคครับเดี๋ยวลงมาชมไลฟ์ครับ นะครับนี่ครับแต้ม2ครับ ไม่ถึง10นาทีครับใส่ก็เดินไป โอ้ตัวนี้ สวยอยู่ครับแต่มา ไม่ทันได้คูอะไรเลยนะครับ นี่เจ้าจี๊ดจ๊าดครับยังไม่คุ้นนี่ครับ <laughs> มันก็มาเล่นนะครับ เสียงเล็กๆนะครับ หมานแล้ว วันนี้แต้ม2ครับเซียนนุเมื่อกี้ตีพลาด ปีกหักเลยนะครับพอจะไปจับบินนี้อีก <laughs> เอาโอเคครับรอชมหมายต่อไปครับผมนี่ครับจี๊ดจ๊าด เอามาเล่นคู่กับเจ้าโฮ่ครับนี่ครับ
ไปหาแน่ เอามัดแกพี่หน่อย
ครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้
หิวแล้วกันเนี่ย
ปลากระป๋องน้ำพริก ปลาย่างกับปิ้งไก่เอาจัดไปแล้ว3แต้มครับ10 โมงนะครับกินข้าวเช้าก่อน
ถ้าไม่หลุดนี่4-5นู้นเนี่ย
ถ้าไม่หลุด5แต้มนะครับเจนุตีพลาดไป2ตัวแล้ว ตรงนี้ตัวหนึ่ง <laughs> ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งไปเปลี่ยนนกมาใหม่แล้วเอาตัวไหนมาเจ้า 3
ไม่ใช่ว่าพเนียดไม่ดีนะเรามักง่ายเองวางไม่ดี
<laughs>
จริงๆ
แล้ว
พี่มักง่ายเอง
นกไปเหยียบแล้วไอตัวนี้ไม่ลั่นด้วยนะครับรอบแรกพอรอบ2ไปตี มันเหยียบแล้วมันก็บินออกแล้วมันก็ลั่นใช่ไหม <laughs> โอเคครับมากินข้าวด้วยกันครับผม ข้าวเช้าข้าวเช้า ครับรอชมแต้ม3ของเจ้าจี๊ดจ๊าดครับจะทำได้หรือเปล่าเสียงใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่มากครับใหญ่เพาะครับ ไต่ลงมาแล้ว โอ้ เฝ้ารอมานานครับ อุ้ย เรียบร้อยครับผมแต้ม3 <laughs> เข้าไม่ถึง5นาทีครับ เรียบร้อยแต้ม3แต้ม3โอ้ขนหลุดกระจุกกระจุยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวรอชมลายกันนะครับแต้ม3เจ้าจี๊ดจ๊าดของเรา สายหมานครับสายหมาน <laughs> นี่ก็บ่าย3บ่าย4แล้วนะครับ เฮ้ย <laughs> นี่ครับเอาไปอีกตัวหนึ่งอะ ทำไมกระปูตีเอาไป เสร็จแล้วเสียงใหญ่ มันติดแล้วบ่ ไปหมาของก็เข้ามาต่อนะครับดูครับ <laughs> เอาเดี๋ยวรอชมไลฟ์กันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว เจ้าจี๊ดจ๊าดจัดแล้วนะครับเสียงกลางไปใหญ่ครับ แต้ม3นะครับ เจ้าจี๊ดจ๊าด จี๊ดจุด รอมันให้มันพักประมาณครึ่งชั่วโมงไปให้มันขัน บินเข้ามาร่วมไม่ถึง5 นาที คูติดเลย
ไอตัวที่อยากได้อะไม่สึกไม่เหยียบ ไอตัวไม่อยากได้โอ้
<laughs> เซียนนุพลาดอะไรอีกวันนี้ ดาวเรือง
สองกุก
เรียกกุก
เรียกกุกอ่าง 4คำ
คูอ่าง นี่ จี๊ดจ๊าด
ตัวเก่านั่นแหละลามา2-3รอบแล้ว
นี่จี๊ดจ๊าดนะครับ
เอาตัวไหนมาแม่งเข้าร่วมทุกตัวไม่เหยียบสักตัว
หมานวันนี้หมานอยู่
ไม่มีอะไรดีเลย
เดี๋ยวเสียงดี
ก่อน ดี
เสียงดีกว่าตัวอื่น โอเคครับหมานละ แต้ม3เดี๋ยวรอดู จะได้กี่แต้มวันนี้ วันนี้ประมาณ4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับ ตัวนี้คึกอยู่น่าจะหวงถิ่น โอเคครับ
มันน่าจะเสร็จตั้งแต่มานะแล้วมานะมาเล่นมาก่อนนะ
อาเซียนโน วันที่2อาทิตย์หน้าวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เจอกัน6
สำหรับ
โมงเช้าที่ตะแบะ
อาจารย์ท่านไหนที่จะมาร่วมต่อนกเขาใหญ่กับ ทีมงานนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ ถ้าใครมีเชลย ติดเชลยนะครับ เฉพาะมาจากต่างอำเภอนะครับ
ไม่รวมทีมงาน
ไม่รวมทีมงานนะครับ
ถ้าใครติดเฉลยเยอะที่สุด
อาจจะให้
ผมมี3กุกเรียกกุกป่าร้อย
ครูอ่างด้วยไหมครูอ่างด้วยไหม
ให้1 ตัว
ยังไม่แน่ใจ
ครูอ่างยังไม่แน่ใจ
แต่
แต่ตอนนี้นกขันแล้ว
ขันแล้วเรียกสองเรียกใส่กุกสองคำนะครับ
เรียกแล้ว ครับ นกตัวนี้ต่อได้อาจารย์แรกเป็นคนเจอคนแรกผมเป็นคนต่อได้
ขันแล้วนะครับสามกุกเต็มไหมครับ
3กุกเต็ม
สามกุกเต็มเรียนเชิญนะครับไทยได้แต้มเยอะที่สุดนะครับ
ถ้าใครได้
เดี๋ยวพวกผมจะกำหนดหมายให้นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไม่มีโกหกครับ
ที่เขาสำราญที่เขาสำราญบุฉนวน
อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง
เพชรบูรณ์
ท่านใดสนใจโทรมาหาผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจุดนัดพบ
ฝากติดตามจันน็อตแล้วกัน
สี่แยก น้ำร้อนนะครับ ฝากติดตามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ไว้นะครับ เซียนนุให้จริงครับ อยากให้มา ร่วมมิตรภาพกันนะครับ กินข้าวป่าครับได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ใครได้ก็ ถือว่า
โชคดีไป
โชคดีไปเนาะสามกุกคูอ่างเอ้ยสามกุกเรียกกุก แต่คูอ่าง
แต่ตอนที่ไปต่อมันมีอ่างอยู่3คำ
นี่นะครับ มันจะเป็นโป่งฟ้าด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันมีอ่างอยู่ 3 คำ
ผมก็อยากได้นะครับ แต่ยกเว้นทีมงานครับ เรียนเชิญพวกลุงแกะลุงมืดนะครับ มาร่วมสนุกด้วยกันไม่ได้โทรหาหลายอาทิตย์แล้ว เนาะมาพวกลุงลามาให้หมดนะครับ วันอาทิตย์ที่2อาทิตย์หน้านี่แหละครับ
เดี๋ยวถ้าเฉลยจะเอาไปเลี้ยงอ่ะให้ฟรีๆเลยที่บ้านมีเยอะ
ใช่ ที่บ้านมีเยอะให้มาคัดเอาบ้านผมเลย
เฉลยแบบเนี้ย เฉลยให้ฟรีเลยมาคัดเอา
สำหรับท่านที่มาต่อ
มาคัดเอาเลยครับ
แต่คงจะอาจารย์ทุกท่านคงจะมีอยู่แล้ว <laughs> คงไม่อยากได้แล้วเนาะ ตอนใดสนใจเฉลยก็โทรมาได้นะครับ
เฉลยแบบเนี้ยหาที่ไหนก็ได้แต่ไอ้ที่ดีๆมันหายาก
ใช่ครับวันนี้ หางกี่เส้นนับยัง
10เส้น 12 เส้น
2 ปกติมาตรฐานเดี๋ยวรอหมายต่อไปครับผม เรียนเชิญทุกท่านนะครับ อาจารย์ทุกท่านเลย นกไข่มันหมานเก๋าๆต่อสายภูเขานู่นนะครับ มีแต่สายภูเขานะครับ
เพชรบูรณ์มีแต่เขาไม่มีสายไฟ
<laughs> <laughs> มีสายไฟแต่ไม่ต่อนกเล่นไม่ค่อยได้ครับ เอารอชมครับรอสรุปคลิปอีกทีนะครับ ว่าจะได้กี่แต้มวันนี้ รอชมครับผม ครับสรุปคลิปนะครับ วันนี้4แต้มนะครับเซียนนุจัด1ผม3เซียนนุกลับบ้านแล้วครับเซียนนุสวัสดีครับผมลูกโทรตามนะครับรีบ <laughs> เซียนวัดเดี๋ยวไปบ้านก่อนเนาะ ไปเอาพะเนียดไว้เพราะว่าเปลี่ยนพะเนียดเอาโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่เจ้าจี๊ดจ๊าดหมานครับ3แต้ม เริ่มค่ำแล้วครับรีบกลับบ้านกันเซียนนุก็ลูกโทรตามแล้ว <laughs> โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับนี่ครับ4แต้ม วันนี้เซียนนุ1ผม3นะครับเดี๋ยวจะแบ่งให้เซียนวัดไปเลี้ยง1ตัว โอเคครับผม